อี พี สาม อัปเกรดมนุษย์ เมื่อฉันมองเห็น Wi-Fi ยินดีต้อนรับสู่ Tech Snap ครับ จากการที่ เอ ไอ ฟังเรา สู่การที่ตู้ปลาคุยกับอินเทอร์เน็ตวันนี้ เราจะลบเส้นแบ่งระหว่างโลกดิจิทัลกับโลกกายภาพให้หายไปเลย คำถามของวันนี้คือ ทำไมเราต้องใช้เทคโนโลยีในเมื่อเราเป็นเทคโนโลยีได้ นี่คือโลกของ Biohacking ครับ และขอเตือนไว้ก่อน อี พี นี้มันจะประหลาดนิดหน่อย และอาจจะเจ็บนิดๆครับ คำว่า Biohacking เนี่ยจริงๆมันกว้างมากนะครับ ถ้าเอาแบบ Soft Core คุณดื่มกาแฟใส่เนย ตอนเช้า นั่นก็เรียก Biohacking คุณใช้นาฬิกาจับการนอนหลับ นั่นก็ Biohacking มันคือการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพร่างกาย แต่ Tech Snap ไม่ได้มาเพื่อชงกาแฟครับ เรามาเพื่อเรื่อง hardcore เรากำลังพูดถึงกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Grinders คนกลุ่มนี้เชื่อว่าร่างกายเราคือ Wetware และมันพร้อมสำหรับการอัปเกรดครับ การอัปเกรดที่ฮิตที่สุดคือการฝังชิปครับ พวกเขาจะใช้เข็มฉีดยาขนาดใหญ่ ฉีดชิป เอ็น เอฟ ซี แบบเดียวกับบัตรแตะรถไฟฟ้าหรือบัตรเครดิต เข้าไปในง่ามมือระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ พวกเขาไม่ต้องพกกุญแจบ้าน ไม่ต้องพกบัตรออฟฟิศ แค่โบกมือไปที่ประตู ประตูก็เปิด บางคนใช้มันจ่ายเงิน บางคนใช้มันเก็บนามบัตรดิจิทัล ชีวิตสะดวกสบาย ไม่ต้องกลัวลืมกุญแจอีกต่อไป เพราะกุญแจคือมือคุณเอง แต่นั่นมันแค่สะดวก มันมีขั้นกว่า คือการอัปเกรดประสาทสัมผัสครับ มีกลุ่ม Grinders ที่ผ่าปลายนิ้วตัวเอง แล้วฝังแม่เหล็กขนาดเล็กจิ๋วที่เคลือบสารชีวภาพเข้าไป ทำไปทำไมนะหรอ ก็เพื่อที่พวกเขาจะรู้สึกถึงสิ่งที่ตามองไม่เห็น พวกเขาจะรู้สึกถึงสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เวลาเดินผ่านไมโครเวฟที่กำลังทำงาน ปลายนิ้วพวกเขาจะสั่น เวลาจับสายไฟที่มีไฟวิ่ง พวกเขาจะรู้ได้ทันที พวกเขาอ้างว่ามันคือประสาทสัมผัสที่ หก หรือคนที่พยายามดัดแปลงการมองเห็นด้วยการหยอดยาบางอย่าง เพื่อให้มองเห็นแสงอินฟราเรดได้ชั่วคราว เหมือน Predator เลย โอเค ฟังดูน่ากลัว ผมไม่ได้บอกให้คุณไปหาช่างสักแล้วบอกว่า พี่ครับ ฝังแม่เหล็กให้หน่อยนะครับ ผมมีทริคเด็ด Biohacking แบบ softcore ที่คุณทำได้เลย คืนนี้ ฟรี และได้ผลจริง มันคือการแฮกการนอนหลับของคุณเองครับ พวกเราทุกคนทำสิ่งนี้ใช่ไหมครับ นอนบนเตียง ไถ ไถ ไถแสงสีฟ้าที่สว่างจ้าจากจอมือถือ มันกำลังตะโกนบอกสมองของคุณว่า เฮ้ย เที่ยงวันแล้ว ตื่น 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 พระอาทิตย์ยังไม่ตก สมองคุณก็งงสิครับ มันเลยหยุดผลิตเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนชวนง่วง ผลก็คือคุณนอนไม่หลับ ทั้งๆที่ง่วงจะตายอยู่แล้ว แฮกง่ายๆเลยครับ หนึ่งชั่วโมงก่อนนอน วางมือถือลง หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆ ให้เปิด Night Mode หรือโหมดถนอมสายตาที่มันตัดแสงสีฟ้าออก ให้จอคุณมันส้มๆอุ่นๆ นั่นคือการบอกสมองว่า โอเค พระอาทิตย์ตกแล้วนะ เตรียมตัวนอนได้ คุณจะหลับลึกขึ้นมากครับ มุกตลกของชาว Grinder คืออะไรหรอครับ พวกเขาบอกว่าจะรอวิวัฒนาการเป็นล้านปีทำไม ในเมื่อเรามีไขควงกับหัวแร้งล่ะ ย้ำอีกครั้ง อย่าหาทำเองที่บ้านนะครับ เรากำลังพยายามอัปเกรดร่างกาย เพื่อให้เราผสานเข้ากับเครื่องจักร แต่มันก็มีอีกเส้นทางหนึ่งครับที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง แทนที่เราจะเอาเครื่องจักรเข้ามาในตัวเรา จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเอาตัวเราย้ายเข้าไปอยู่ในเครื่องจักร ผมกำลังพูดถึงโลกที่กฎฟิสิกส์เป็นแค่โค้ดไม่กี่บรรทัด โลกที่คุณอยากเป็นใครก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องลุกออกจากเก้าอี้ โลกที่มหาเศรษฐีกำลังเทเงินเป็นพันๆล้านเพื่อสร้างมันขึ้นมา แต่คำถามคือ มันคืออนาคต หรือมันเป็นแค่เกมที่แพงที่สุดในโลก อี พี หน้าเราจะถอดแว่นแห่งความจริง แล้วดำดิ่งสู่โลกของ Metaverse และความจริงเสมือนครับ สำหรับ อี พี นี้ขอม้าไปก่อน สวัสดีมากครับ